มีคน request มาว่าให้ผมรีวิว Nike Pro ตัวที่ผมใส่หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้กับทุกคนดูนะครับ Nike Pro ตัวที่ผมใส่นี้นะครับ เป็นไซส์ M นะครับ เป็นเสื้อรัดกล้ามเนื้อเลยนะทุกคน มันจะเป็นทรงรัดรูปเลยนะ ใส่แล้วคือแบบว่าแน่น ถ้าทุกคนแบบเล่น weight หรือเล่นกล้ามมาดีๆคือแบบแน่นแล้วก็แบบกล้ามชัดแน่นอนครับทุกคน สัดส่วนของผมนะครับก็คือสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม ใส่ไซส์ S ถึง M ก็สามารถสวมได้แล้วก็เข้ารูปได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ คือเข้ารูปแบบว่าเท่ คือ smart ทรง firm แน่นอน ถ้าใครเป็นสาย drip หรือว่าสาย sportswear หรือ feel แบบวัยรุ่นเมกา high school อะไรเงี้ย ทุกคนก็ใส่เสื้อนี้ได้นะครับทุกคน เพราะว่าที่นี่เขาฮิตกันมาก แล้วก็เด็ก high school ชอบใส่เสื้อรัดกล้ามเนื้อแบบไนกี้สีดำไม่ก็สีขาวกันมาก คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าแบบว่าทำไมเขาชอบใส่นะ เพราะเขาอาจจะชอบออกกำลังกายด้วย ชอบเข้ายิมกันด้วย แล้วก็เวลาไป high school เขามีเล่นกีฬาใส่แล้วมันก็รู้สึกเล่นสบายใส่แล้วก็รู้สึกเท่ด้วย ผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบใส่แล้วก็ชอบใส่ drip แบบแนววัยรุ่นเมกานะฮะก็สามารถใส่ได้คือแบบโคตรเท่แล้วผมชอบใส่มากรู้สึกมันสบายด้วยนะและอย่างหนึ่งก็คือทุกคนจะมีกล้ามมากหรือกล้ามน้อยเวลาที่ทุกคนใส่แล้วมันจะดูเท่ดู smart แน่นอนครับถ้าทุกคนมีกล้ามแบบใหญ่ๆคือแบบโคตรเท่